สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเบล ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เซเว่น ล้วงลึกตึกแกรมมี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้เบลกับพี่ส้มนะคะ ก็มาทำหน้าที่แทนป๋าเต้
ถูกต้องนะคะ อยู่กับเราสองคนส้มเบลนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อเวลาประมาณตีสองนะคะป๋าเต็ดเนี่ยได้เข้ามาในตึกแกรมมี่ของเรานะคะ หลังจากเสร็จคอนเสิร์ตปรากฏการณ์ดัมมชาติที่สุพรรณบุรีค่ะ
อืม
ด้วยสภาพอิดโรยค่ะ
ค่ะ ป๋าเต้ก็หน้าสดเลยนะคะ
ดูอิดโรยจริงค่ะหน้าสด
หน้าสดเลยค่ะ <laughs> มาข่าวที่สองกันดีกว่านะคะ ประประมาณเวลา สิบโมงนะคะ พี่ดาวเอนโดรฟินเนี่ยออกกองไปถ่าย เอ็ม วี ใหม่นะคะ รู้ทั้งรู้นั่นเอง ซิงเกิลใหม่ที่สตูดิโอ หกสิบเอ็ด ค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ ส่วนความคืบหน้าของ เอ็ม วี นี้นะคะ รู้สึกว่าใกล้ถ่ายทำเสร็จแล้ว
อืม
ส่วนช่วงหน้านะคะ Exclusive สุดๆ แฟนๆ ดาวเอนโดรฟิน พี่ดาเอนโดรฟินนะคะ ก็เราจะมีการโฟนอินหาพี่ดากันค่ะ พี่ส้ม
อ๋อ ดีเลยค่ะอ่ะข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจมากขึ้นค่ะน้องเบล
ค่ะข่าวอะไรคะ
<laughs> เป็นข่าวนะคะ ความคืบหน้าของการซ้อมคอนเสิร์ต Give Me Five คอนเสิร์ต Rate A นะคะ ที่เป็นการรวบรวมพระเอกแนวหน้าทั้ง ห้า คนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวีย มาริโอ เคนภูมิภูมิ เจมส์มาและณเดชน์
ไม่ต้องพูดละ ไปดูเลย
เดี๋ยวก่อนสิ เราต้องเกริ่นนิดนึงว่าวันนี้มีภาพอะไร
อ๋อโอเค
วันนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีภาพเบื้องหลังการซ้อมเต้นนะคะ ของคู่จิ้นณเดชน์ยาย่ามาให้ทุกคนได้ฟินกันไปดูกันเลยค่ะ มาเขาฝากมาบอกว่าบัตรยังไม่หมด บัตรยังเหลืออยู่นะคะ
อืม เราต้องไปเหมาแล้วแหละ เหมาเหมาโซนหน้าหมดเลยนะ
ส่วนหน้าไม่น่าเหลือแล้วค่ะน้องเบล
เออ นั่นสิ อยากไปดูมากเลยอ่ะ
อ่าอยากไปดูก็ไปซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ และในช่วงหน้ายังมีข่าวให้ได้ติดตามกันต่อ ช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการโฟนอินหาพี่ไดโดฟิน
ใช่แล้วค่ะพี่ส้มส่วนช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พักเบรกแป๊บนึงดีกว่า ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ กลับเข้าสู่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เซเว่น นั่นเองนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้เราจะมีการโฟนอินหาพี่ดานะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะ แฟนๆ พี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ ท้ายช่วงเนี่ยเราจะมีการมีภาพประมูลน่ารักน่ารักจากครอบครัวพี่ตูนกันด้วย
ต้องค่ะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ห้ามพลาด
ส่วนตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ไดโนฟินอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ เอ็มวีตัวใหม่
เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
ค่ะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าวันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอค่ะ
ค่ะแล้ว
แล้วตอนนี้คือถ่ายทำเสร็จหรือยังอะคะ
เออเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าที่ต้องอาบน้ำเนี่ยเพราะว่าเปียกปอน
อ๋
โอ้โห
ใช
อ
่
แล้วนี่เห็นว่าเพิ่งเปลี่ยนสีผมมาด้วยนะคะพี่ดา มี inspiration อะไรหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าแบบว่าเปลี่ยนกลับแต่ว่ามันเหมือนถึงเวลาว่าเหมือนเหมือนบลอนด์มันอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนหลังจากถ่ายรักเอยใช่ไหมคะแล้วก็ผมมันก็ยาวมาเรื่อยๆนั่นแหละก็เลยหั่นทิ้งไปเลยค่ะ
ค่ะ อ
อืมื
ม
พี่ดาค่ะอยากให้พี่ดาเล่าเรื่องราวใน เอ็ม วี หน่อยค่ะ เห็นว่าพี่ดาต้องมีแบบถอดรองเท้าต้องมีเปียกปอนด้วยทำไมถึงต้องทั้งถอดรองเท้าทั้งเปียกปอนแล้วเรื่องราวเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเพลงเพลงนี้นะคะชื่อเพลงรู้ทั้งรู้นะคะก็เป็นเพลงอีกเพลงที่ที่พี่ดาแต่งเขียนขึ้นมาเองใช่ไหมคะแล้วก็ ก็เหมือนแบบจริงๆแล้วแล้วแฟนๆก็เหมือนรอรอเพลงช้าของดาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าเพลงนี้ก็เหมือนแบบเป็นเพลงที่เอ่อพอดาเขียนขึ้นเองปุ๊บพี่อั๋นผู้กำกับเนี่ยก็เลยต้องการจะแบบว่าเอออยากให้ดาได้สื่อสารกับคนฟังโดยเหมือนแบบผ่านสายตาผ่าน
ค่ะ
acting ของตัวเองที่ที่เท่าที่ทำได้เท่าที่เราถ่ายทอดได้ก็เลยเซตฉากขึ้นมาเป็นเป็นในสตูดิโอนะคะแล้วเราก็แบบทดแทน
ค่ะ
symbolic ต่างๆด้วยน้ำละอองฝน ลมพายุความเจ็บปวดของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบการถ่ายถ่ายทำภาพที่แบบว่าสวยงามอะไรอย่างนี้ใช่ก็เป็นตัวแสดงเองไม่มี
ค่ะ
stand-in นะคะก็เลย
ค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยเปียกเองชุดเดียวยาวเลยนะคะก็ใช่
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าพี่ดาเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีแรงบันดาลใจมาจากไหนหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆแล้วมันก็แบบรวมๆอ่ะเนาะมันเหมือนแบบชีวิตมันก็แบบ เออได้ได้เห็นได้เจออะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ความรู้สึกมันก็เหมือนแบบว่าอาจจะไม่ต้องแบบ เป็นของเราเป๊ะเลยก็ได้แต่ว่าเป็นความรู้สึกรวมๆที่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองจะรู้สึกยังไงอย่างเช่น
ค่ะ
รู้ทั้งรู้ว่ามันจบไปแล้วแต่ คนเรามันทำใจไม่ได้มันก็ยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออเพลงนี้ค่ะก็จะก็จะแบบนำด้วยเนื้อเพลงนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็นกลิ่นของเอนโดฟินในฉบับ Back to Basic เอนโดฟินมากที่สุดแฟนๆที่เคยคุ้นหูกับเพลงช้าของเอนโดฟินก็เลยจะแบบน่าจะน่าจะชอบเพลงนี้นะคะ
ค่ะพี่ดาค่ะแล้วอย่าง เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นกันสักประมาณช่วงไหนอะคะ
น่าจะประมาณช่วงพฤศจิกายน
อื
อืมก็ไม่นาน
ม ใช
ใช่ก็คือตอนนี้ก็กลางเดือนนี้แล้วเนาะกลางเดือน
ค่รึ่งเดือน
ค่ะ
นี้แล้วก็น่าจะเร็วๆนี้ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นอยากให้ให้พี่ดาแบบฝากถึง เอ็ม วี นี้หน่อยค่ะ เหมือนแบบเชิญชวนให้ทุกคนแบบ
ใช่
ต้องมาดูให้ได้นะ เอ็ม วี เนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอ็ม วี นี้ต้องมาดูให้ได้ยังไงดีแฮชแท็กให้น่าสนใจใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ เปียกจริง เจ็บจริงหนาวมาก
ค่ะ
<laughs> โทร stand in
เผาถลอกปอกเปิกอาบน้ำอาบน้ำแบบแบบว่าด่วนๆมากๆเพราะว่ามันเปียกตั้งแต่เอ่อช่วงบ่ายสามแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อ
อืืม
ม
ค่ะ
ที่สุดลมพายุเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะ
<laughs>
พี่ดาดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ข้างนอกนะคะตกในสตูด้วย
อ๋อ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่ดาอยากให้พี่ดาฝากผลงานค่ะ ฝากแบบรหัสดาวน์โหลดเอยหรือว่าช่องทางการติดต่อต่างๆด้วยค่ะพี่ดา
ใช่ ค่ะก็ชาวแกรมมี่ของพวกเรานะคะก็ติดตามข่าวสารของดากันได้ไม่ว่าทุกๆช่องของ จี เอ็ม เอ็ม เลยนะคะแล้วก็เอ่อตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังเอ่อเพลงรู้ทั้งรู้เนี่ยก็ไปดูวิดีโอ lyrics นะคะไป search เลยคำว่ารู้ทั้งรู้ Official Lyric Music Video นะคะก็
ค่ะ
ขึ้นแล้วอยู่ใน YouTube นะคะแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคิดถึงเพลงเก่าเพลงใหม่ของ
อือฮึ
ไดโนฟินก็ไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าแปดหกเลยจ้าแล้วก็
ค่ะ
ใช้ไปเลือกเพลงที่ตัวเองชอบมาดาวน์โหลดเก็บไว้ได้ได้เลยค่ะ
โอเค ส่วนวันนี้ขอบคุณพี่ดามากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ดา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะก็ใครชื่นชอบเพลงก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเก้าแปดหกนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนรายการของเรานะคะ ติดตามข่าวสารได้นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ เจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งรายการเราแน่นอน จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ สองทุ่มสิบห้าถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ เจอพวกเราได้แน่
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ขอบอกว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมามากมายเลยค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูหมด
ค่ะ
เราจึงได้นำการเอาภาพนะคะ มาประมวลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในตึกแกรมมี่นะคะมาให้คุณได้ชมกัน ซึ่งขอบอกว่าพิเศษมากๆเลย หนึ่งในภาพประมวลนั้นนะคะ มีภาพความน่ารักของครอบครัวของตูนบอดี้สแลมนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจในคอนเสิร์ตปรากฏการณ์ดัมมชาติค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เกียะป้าอบอินมากนะ
ใช่ อินป่ะ อินป่ะ
อินดี พี่ดูดิแบบอื้อหือถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่ได้รู้จักแพรวานะ พี่ว่าพี่เจอหน้าแพรวาพี่คงมองไม่ดีอะพูดเลย
อืม พี่ไล่รายชื่อมา คนที่อยากจัดการแพรวา